สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ patch ใหม่ และนี่คือนักเตะ back to back คนแรกที่ผมตีบวก ห้า แล้วจะมารีวิวกันในคลิปนี้ และถึงแม้ว่าผมจะเคยรีวิวเอโต้มาแล้ว สอง ปี แต่ปีนี้นับว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมอีกปีหนึ่งเลยทีเดียว ค่าพลังบวก ห้า สูงถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ซึ่งค่าพลังนี้มันก็มากยิ่งกว่าเอโต้ไอคอนบวกหนึ่งซะอีก ซึ่งถ้าเป็นตำนานคนอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ปี back to back เนี่ยหน้าตาทรงผมอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่สำหรับเอโต้นั้นก็คงจะมีแค่ปีเชลซีเท่านั้นแหละ ที่หน้าตาและทรงผมอาจจะดูแปลกไป และสำหรับค่าพลังของเอโต้ back to back นั้น เมื่ออยู่ในทีมฟูลบาซ่าแล้วเราก็ค่าพลังจะสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยทีเดียว จุดเด่นของปีนี้จะเป็นเรื่อง speed ต้นที่เยอะมากๆ และการจบสกอร์ที่เฉียบคมสุดๆ แถมการยืนตำแหน่งก็สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อีกด้วย นับว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่วิ่งหาตำแหน่งหาช่องได้ดีมากๆ และจังหวะของการวิ่งการออกตัวนั้น ยังทำได้โคตรดีเลยทีเดียว และเมื่อไปเทียบกับไอคอนแล้วนั้น แทบจะไม่ต่างอะไรกันเลยนะสำหรับผมสำหรับพลังแฝงสตาฟโค้ดนั้น ผมแนะนำเป็นแทรกซึมพื้นที่ แล้วก็ทะลุช่อง ส่วนอีกอันหนึ่งนั้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลย อาจจะเป็นเสริมการปะทะ หรือว่าพัฒนาการวิ่งรวมไปถึงเรื่องของการยิงลูกปั่นก็ได้เช่นกัน เพราะว่าใน patch นี้นั้นการยิงนอกกรอบแบบปั่นอาจจะทำได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองสำหรับแผนและแท็กติกการเล่นในคลิปนี้ ส่วนมากก็เปลี่ยนไปเรื่อย แต่ว่ามาลงตัวที่แผนเนี่ยนะเนี่ยความเร็ว แปดสิบ ยืนตำแหน่งแบบอิสระ เน้นการวิ่งแบบมั่วซั่ว ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองก็ลองได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแรงตกเลยก็อย่ามาโทษกันแล้วกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของเอโต้นะ ซึ่งต้องบอกว่าไฮไลท์ของคลิปนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของ patch ใหม่ใช่ไหม ซึ่งผมก็ใช้เวลาปรับตัวอยู่นานเลยกว่าจะได้กล้าทำรีวิวออกมากว่าจะได้รู้ว่ามันเล่นยังไง เพราะว่า gameplay มันค่อนข้างแปลกไปจนผมแทบจะจับทางไม่ได้เลยในช่วงแรกนะ แต่ช่วงนี้โอเคแล้วผมเล่นไปละนะก็รู้แล้วว่ามันควรที่จะเล่นยังไงกันแน่ ซึ่งนักเตะสไตล์เอโต้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับ patch นี้เลยทีเดียวนะในเรื่องของการวิ่งหาช่อง ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่วิ่งหาช่องได้ฉลาดมาก และก็มี speed ที่จัดจ้านมากๆเลยทีเดียว ซึ่ง patch ก่อนเราก็มองว่ามันเก่งแล้วใช่ไหมพอมา patch นี้เนี่ยแบบโอ้โหแทงเป็นหลุดแทงเป็นหลุดอะไรพวกนักเตะสไตล์อานาเอโต้ยูเซ อาตอเรสอะไรพวกเนี้ยแม่งโหดเหี้ยๆเลย โดนแทงแต่ละทีแทบจะตามไม่ทันเลยนะ แม่งโคตรเร็วเลย แถมในจังหวะวิ่งออกข้างเปิดมาโหม่งเนี่ยไอ้นักเตะพวกเนี้ยมันก็โหม่งได้ด้วยนะ คือมันโหม่งง่ายขึ้นนะ patch เนี้ยคือถ้าเทียบกับ patch ก่อนเนี่ยในไฮไลท์เอโต้ที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีช็อตโหม่งมากนักนะ แต่ว่าการที่ผมมาเล่น patch นี้แล้วก็ใช้เอโต้ยืนหน้าเป้าเนี่ยเขากลับทำสิ่งนี้ได้ดียิ่งขึ้นน่ะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะจังหวะเกมหรือเปล่านะ แต่ในหลากหลายจังหวะที่ผมได้ลองเปิดโหม่งนั้น patch นี้ต้องบอกว่าเอโต้เนี่ยโหม่งได้ดีมากๆเลย แต่ถ้าถามผมว่าผมชอบ gameplay แบบเปิดโหม่งง่ายๆแบบนี้ไหมผมบอกเลยว่าไม่นะผมไม่ผมไม่ชอบเลย ผมรู้สึกหัวร้อนทุกครั้งที่ผมโดนน่ะ <laughs> คือมันไม่ง่ายเลยที่จะกันลูกเปิดโหม่งได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ตัดเกมตั้งแต่ตั้งแต่เขาออกริมเส้นนะนะซึ่งถ้าเขาได้เปิดก็คือโลกมันเปลี่ยนแน่นอนนะเพราะฉะนั้นผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันมันดูง่ายเกินไปมาว่าในเรื่องการจบสกอร์ของเอโต้กันดีกว่าเอาสั้นๆง่ายๆเลยคล้ายๆไอคอนอืมแทบจะไอคอนเลยแหละนะคือคมเหมือนเดิมแล้วเป็นนักเตะที่จบสกอร์ได้แทบจะทุกรูปแบบเลยทีเดียวโดยเฉพาะลูกเลียดนั้นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบคมกริบมากๆเลยนะแล้วก็ในเรื่องของจังหวะการซัดเต็มข้อยิงมุมทะแยงยิงแบบแรงๆนั้นก็ยังคงยิงได้ดีอยู่ใน patch นี้ซึ่งเอโต้ที่อยู่ใน full team บาร์เซโลนานั้นก็พลังการยิงสูงถึงหนึ่งร้อยสิบแปดและนั่นมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยสำหรับการซัดแรงๆสไตล์เอโต้นะโคตรจะคม เออยกเว้นจังหวะนี้ อ่ะมาลองดูจังหวะนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับเป็นการจบสกอร์แบบลูกเลียดนะซึ่งผมมองว่า patch นี้เนี่ยลูกแบบเนี้ยเป็นลูกที่ยังยิงได้ดีเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าลูกปั่นนอกกรอบ patch นี้มันดูอันตรายที่สุดนะแต่ผมมองว่าไอ้ลูกเลียดนี่แหละคือแบบอัปมงคลที่สุดแล้ว ปาดมาจังหวะนี้ก็เอโต้เรียบร้อยตำแหน่งดีมากนะ อ่ะมาดูช็อตสวนกลับกันหน่อยแล้วกันขว้างมาจากข้างหลังเลยแล้วนี่กดแทรกซึมไปหนึ่งทีแทงยาวๆและแม่นด้วยเอโต้ใช้ speed ที่รวดเร็วมาแล้วเฮียยิงติดเซฟนิดหนึ่งเป็นการยิงด้วยลูกปั่นเท้าซ้ายนะมาดูอีกจังหวะหนึ่งแล้วกันครับเป็นจังหวะการโชว์ศักยภาพในการวิ่งกดแทรกซึมไปหนึ่งทีแล้วไปเลยครับวิ่งแซงกองหลังไปแล้วเป็นลูคัสเอร์นองเดสเอาไม่อยู่และจบซ้ายเลียดไปเห็นความอันตรายของลูก low shot หรือยังอ่ะมันโหดมากเลยนะและจังหวะนี้ก็เบียดวิ่งเบียดลูดิเกอร์และโดนเบียดทิ้งไป กองหลังตัวท็อปของเกมอย่างฟานไดนี่ก็วิ่งไม่ผ่านเหมือนกันก็นั่นแหละครับมันยังสู้กองหลังตัวท็อปยังไม่ได้นะสำหรับเอโต้ยิงกองหลัง meta ตัวท็อปๆเนี่ยบอกเลยว่ายากนะต้องหาจังหวะที่มันแทงสวยๆดีๆนะหรือไม่ก็อาจจะใส่โค้ชกระทิงเข้ามาช่วยในจังหวะแบบเนี้ย อ่ะมาดูจังหวะนี้นิดนึงเนย์มาร์ยกมาให้เอโต้ โอ้โหจับบอลดีมากเลยจบด้วยซ้ายอีกแล้ว ลูกเลียดนะโคตรเทพจังหวะนี้แฟรงกี้วนมาให้กับเอโต้และจบด้วยลูกปั่นแบบโค้งๆบอกเลยว่าจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะและจังหวะนี้เขาเช็คล้ำหน้าและเหมือนจะพลาดเพราะว่าไม่ล้ำในจังหวะนี้เดมเบเล่โอ้โหเรียกจุดโทษให้ได้ และเอโต้จะเป็นคนจบโดยยิงไปตรงกลางวัดใจกันไปเลยทีเดียวนี่มาดูจังหวะในการจบสกอร์แบบอนอกกรอบกันบ้างดีกว่านะซึ่งเอโต้ในปีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกพอบวกห้าอยู่ใน full team แล้วค่าพลังมันก็ดูค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอาจจะไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะแต่หนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับ patch นี้ที่จะยิงไกลแบบเต็มข้อหรือว่าจะปั่นแบบนอกกรอบซึ่งถ้าให้ผมแนะนำอ่ะนะซัดแบบมุมทะแยงเหมือนเดิมอ่ะน่าจะดีที่สุดแล้วถึงแม้ว่า patch นี้มันจะปั่นได้ดีนะแต่ว่าเอโต้ปีนี้ค่าความยิงโค้งเขาอาจจะไม่ได้เทียบเท่าไอคอนอาจจะไม่ได้เวอร์มากเพราะฉะนั้นมันไม่ชัวร์เท่าการซัดแบบเต็มข้อนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าได้มุมปั่นลองดูก็ไม่เสียหายครับเพราะว่ามันก็ยิงง่ายอยู่พอสมควรนี่ อย่างมุมหัวกะโหลกนี่ก็ easy เลย มาดูอีกจังหวะหนึ่งแล้วกันก็เป็นจังหวะของการยิงแบบหักข้อนะนี่ นะมันดูมันดูง่ายกว่านะสำหรับผมนะมันดูชัวร์กว่าว่างั้นเพราะหลายๆจังหวะผมใช้เอโต้ปั่นเนี่ยมันค่อนข้างติดเซฟบ่อยนะความโค้งมันอาจจะไม่พอมั้งและจังหวะนี้เดโก้เปิดมาโอ้โหแล้วยังไงบอลหลุดมาที่เอโต้เรียบร้อยเลยปฏิกิริยาดีครับ สำหรับกองหน้าคนนี้ จังหวะนี้มาเดโก้เปิดมามงนี่เรียบร้อย หาตำแหน่งดีมากครับยืนแบบว่าเล่นลายกับกองหลังดีเลยทีเดียว นี่จังหวะสวนกลับกดแทรกซึมแล้วมันวิ่งออกตัวไปแล้วก็เนี่ยครับจ่ายง่ายเลย นะเอโต้สองคลิปแรกก็ทรงๆนี้แหละวิธีการเล่นมันไม่ยากเลยนะเป็นสายวิ่งสายทะลุช่องอยู่แล้ว แล้วมาดูความคล่องตัวครับนี่ โอ้มัน control ง่ายมากนะ ก็ซ้ำเข้าไปเนม่า คือจังหวะขลึงจังหวะคลึงในกรอบพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยก็ง่ายเหมือนกัน คือบวกห้าฟูลบาซ่าแล้วเนี่ยมันอะไรอะไรก็ดูดีขึ้นนะครับนี่ดูจับบอลดิ โอ้โห professional จริงๆอ่ะพระเจ้าช่วย จังหวะนี้มาหาจังหวะแทง แทงมาแล้วเหมือนจะไม่รอดหักไปขวาแล้วยังไงยังไงพลิกกลับมายังยังได้จบอยู่แต่ไม่เข้าครับลูกนี้ แม่แต่เร็วนะเร็วใช้ได้เลยสไตคอฟมาที่เอโต้นี่อ่ะเลียดแบบแรงๆ เอาละมาสรุปกันดีกว่าครับสำหรับ Eto'o back to back นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่มีความใกล้เคียงไอคอนนะครับแต่ก็อาจจะไปไม่ได้ถึงขนาดนั้นโดยเฉพาะการยิงลูกปั่นในไอคอนมันโกงกว่าแล้วก็จังหวะ sprint ความเร็วการไปกับบอลผมว่าไอคอนเนี่ยดูพริ้วดูดีกว่านะแต่นอกนั้นเนี่ยแทบจะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับผมถ้าเทียบกับ เอ็น ที จี แล้วเนี่ยมันเหมือน เอ็น ที จี ที่ได้รับการอัปเกรดมากขึ้นแข็งขึ้นสมดุลดีขึ้นดูคล่องขึ้นแต่การจบสกอร์ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยยกเว้นลูกปั่นนั่นเองที่คลาสไอคอนยังดูโหดกว่าซึ่งแน่นอนละคลาสไอคอนมันก็ต้องดีที่สุดอยู่แล้วเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นช่วง prime ของเขาอยู่แล้วนะค่าพลังต่างๆมันถึงออกมาได้ perfect ขนาดนั้นไงล่ะแต่ก็อย่างว่านะความ perfect นั้นมันก็แลกมาด้วยราคาที่แสนแพงและคลาส back to back ก็อาจจะมาตอบโจทย์ในจุดๆนี้นั่นเองแต่ราคาช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยน่ารักกันสักเท่าไหร่นะคงต้องรอกิจกรรมที่มันปล่อยบวกห้า back to back มาให้มากกว่านี้ให้มันมีเกลื่อนตลาดกว่านี้มันถึงจะราคาลงนะซึ่งก็น่าจะใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยทีเดียวซึ่งใครรีบก็ซื้อมาลองเล่นดูก็ได้นะผมว่ามันก็โหดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดจะตีเองเนี่ยก็ขอให้ตีติดแล้วกันผมว่าอะไรมันค่อนข้างแพงเลยนะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าตัวนะโอ้โหผมนี่ก็ดีที่มันชุดเดียวติดถ้าไม่ติดก็คงจะชิบหายกันไปแล้วนะ เอาละสำหรับคะแนนความชอบก็ชอบมากนะแต่ให้ที่ แปดจุดห้า แล้วกันถือว่าเป็นเอโต้ที่ เอฟ พี ดูคุ้มค่าแล้วก็เก่งในแบบฉบับของเอโต้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบาย